สวัสดีครับชาวราศีธาตุน้ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำนะครับก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ก็ราศีธาตุน้ำก็จะขึ้นอยู่กับราศีกรกฎราศีมีนนะครับแล้วก็ราศีพิจิกเนาะก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นคลิปพิเศษเนาะสำหรับครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับเขารู้สึกยังไงสำหรับความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกนะครับเกิดขึ้นเป็นไพ่ หนึ่งถ้วย สองดาบแล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles ใบสุดท้ายคือ Knight ถือถ้วยทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศี ธาตุน้ำจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะคือราศีธาตุน้ำนะครับโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูโอเคอยู่นะถึงแม้จะมีสองดาบมันอาจจะมีความรู้สึกยังสองจิตสองใจกับการเลือกในการตัดสินใจอยู่อาจจะทำให้เขาคนนั้นยังดูไม่ค่อยแบบ คือยังลังเลกับการตัดสินใจอยู่บ้างคำว่าลังเลไม่ได้แปลว่าเขามีตัว หมายถึงว่าเขามีตัวเลือกเสมอไปนะครับเพราะว่าไพ่ยังเปิดไม่หมดเนาะอันนี้เป็นแค่เปิดภาพบนนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งในช่วงของกลางคลิปเนาะว่าไพ่จะเปิดออกมาได้แบบไหนอีกเพิ่มเติมแต่ว่าเท่าที่ดูสองดาบก็แค่ความรู้สึกในการที่แบบ เอ๊จะไปต่อดีไหมหรือจะหยุดก่อนหรือจะพอแค่นี้หรืออะไรยังไงมันมีรูปธรรมในการตัดสินใจเนี่ยคือเหมือนกับตอนนี้เขาค่อนข้างดูมี safe zone กับความรู้สึกของตัวเอง Nine of Pentacles นะครับเขารู้สึกอยู่กับ ความรู้สึกที่ดีกับการที่ได้อยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งคือการที่เราเขาได้อยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณหรือแปลว่าเขาชอบคนอื่นแล้วแต่การที่เขาอยู่คนเดียวคือมันเป็นตัวของเขาจริงๆคุณคงเข้าใจว่าบางครั้งอะครับการที่เราแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด คือไม่ได้ว่าไม่รักนะแต่อึดอัดรู้สึกเหมือนกับว่า อืมห้ามใจที่จะไม่คิดไม่มองไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับอ่าคำว่าห้ามใจไม่คิดไม่มองหมายถึงว่ามองในแง่ร้ายหรือมองในมุมที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้มันเลยมีความรู้สึกว่าแบบเออเขาอาจจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่งแต่นะครับไพ่มีสัญญาณว่าเขาเริ่มมีโอกาสของการที่จะเปิดรับกับคนธาตุน้ำได้ดีขึ้นจากราศี ราศีธาตุน้ำเนี่ยกรกฎพิจิกมีนเนี่ยที่เขาจะเปิดรับกับคุณเนี่ยได้ดีขึ้นมีไพ่หนึ่งถ้วยนะครับมาพร้อมกับอัศวินถือถ้วยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มที่เขาจะเปิดรับโอกาสกับความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้วนะเริ่มที่จะมีความรู้สึกดีๆเข้ามาใน ความรักความสัมพันธ์อยากจะเดินหน้าอยากจะพัฒนาต่อหรือพูดง่ายๆคือเขาเริ่มพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ละหรือเขาเริ่มรู้สึกแบบ ใจอ่อนหรืออินกับความรู้สึกสำหรับตัวคุณได้ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทำให้เขาอาจจะแบบดูมีเอ่อ something บางอย่างที่อยากจะเข้าหาเรามากขึ้นอยากจะมีอะไรที่เหมือนกับว่าพาเราไปเที่ยวไปออกเดทหรืออะไรแบบเนี้ยมากขึ้นใช้เวลากับเรามากขึ้นหรือให้เวลากับเรามากขึ้นอันเนี้ยมันเริ่มดูมีสัญญาณของ passion ความรู้สึกสิ่งดีๆนะครับประมาณนี้แหละที่มันจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีในช่วงนี้ก็คืออยากจะบอกว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันค่อนข้างดูมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกดีๆเข้ามานะครับเนาะแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่าเขาก็อาจจะต้องให้เวลาหมายถึงว่าเราต้องให้เวลากับเขาก่อนนะครับเก้าเหรียญเนาะเพราะเขามีคุณค่ากับความรู้สึกของตัวเองเมื่อไหร่เขาก็น่าจะค่อยๆเริ่มปรับเริ่มเดินเข้าหาเราดีขึ้นอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยจะช้าหน่อยนะครับมันก็คงต้องให้เวลากับเขาคิดในการตัดสินใจเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้แบบ เห็นถึงความรู้สึกที่อาจจะอยากไปต่อหรือมีความรู้สึกมี passion มีแรงดึงดูดมี ความรู้สึกแบบอยากเดินหน้าต่ออะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูไพ่อีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวราศีธาตุน้ำเนาะ ถ้าตรงดูต่อนะครับถ้าไม่ตรงลองไปดูราศีดูราศีหรือลัคนาก็ได้นะครับสำหรับธาตุน้ำเนาะถ้าไม่ตรงก็ลองไปดูราศีแทนถ้าเกิดลัคนาตรงก็ดูลัคนาอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ อัศวินถือไม้ ห้าดาบ อันนี้เป็นไพ่สามไม้นะครับ ใบสุดท้ายสามดาบอิทธิพลใต้สำหรับอัศวินถือดาบนั่นน่ะครบทุกธาตุแล้วมั้ง หนึ่งสองสามสี่ครบละ ครบราศีทุกธาตุเลยนะครับนะอัศวินถือดาบอัศวินถือไม้นะอัศวินถือเหรียญอัศวินถือถ้วยครบทุกธาตุเลยสำหรับชาวราศีธาตุน้ำที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของตัวคุณเองใจเย็นๆนิดนึงนะครับในการคิดในการตัดสินใจสำหรับคนธาตุน้ำเพราะว่ามีอิทธิพลของ ความรู้สึกกับปัญหาเห็นไหมเข้าใจละ Two of Swords เนี่ยนะครับ Two of Swords เนี่ยมาแปลว่าความรู้สึกที่เขายังตัดสินใจไม่ได้เพราะอะไร เพราะคุณกับเขายังมีปัญหาความรู้สึกในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวกัน แถมยังมีความรู้สึกที่ผิดหวัง คาดหวังไม่ได้นะครับ คาดหวังไปก็ผิดหวังนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่คาดหวังอาจจะทำให้ทุกอย่างดีกว่า ถามว่าทำไม ทำไมเราคาดหวังไม่ได้ การคาดหวังคือนะครับ เรามองทุกอย่างเข้าข้างตัวเองหมดเลย นั่นคือความคาดหวังนะครับ แต่ ถ้าเราไม่คาดหวังมันก็จะไม่ผิดหวังนะครับ หรือพูดง่ายๆ ถ้าจะเอาตามแบบตามแฟกต์ตามแบบหลักของเหตุผลเลยเนี่ยนะครับ มันก็คือความกดดัน บางทีเนี่ยเราอาจจะกดดันตัวเองแต่เราไม่รู้นะครับแล้วเราก็กดดันคู่ด้วย ในบางสิ่งบางอย่างมันเลยทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยเริ่มปลีกวิเวกเริ่มถอยห่างออกไปไปอยู่กับตัวเองมากขึ้นเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเดินหน้ากับคุณเนี่ยมันดูแบบเอาพูดง่ายๆกดดันเนี่ยในลักษณะของความจริงจังเกินไปอัศวินถือดาบบุกตะลุยทุกสิ่งทุกอย่างมี passion ก็ไปเลยบางครั้งเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเราทุกอย่างนะครับเนาะแบบเนี้ยเป็นต้นเนี่ย คือเขาก็รู้สึกนะแต่ไม่ได้แบบว่าพุ่งแรงเหมือนเราอะเออประมาณนั้นนะครับพอเข้าใจเนาะ แปลว่าเราอาจจะแบบมีความคาดหวังเยอะจนทำให้เกิดภาวะของความกดดันเลยทำให้เขามีความรู้สึก ตะขิดตะขวางใจรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่โอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ความรู้สึกของเขากับเราอะเริ่มมีความรู้สึกที่อาจจะมีแบบปัญหาใจกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยพยายามเด็กถือถ้วยพยายามฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองนะครับหนึ่งถ้วยพยายามเปิดรับเปิดใจมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามรอดูจังหวะและโอกาสไปก่อนน่าจะดีที่สุดนะครับสามไม้บางครั้งเราก็ต้องรอดูหรือรอผลลัพธ์ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ไพ่บอกว่ามีสามดาบอย่าคาดหวังนะครับในสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปเพราะบางทีอย่างที่บอกไปว่าการคาดหวังคือความรู้สึกที่กดดันดังนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามค่อยเป็นค่อยไปพยายามแบบ รอดูเวลารอดูจังหวะอีกสักหน่อยหนึ่งคำว่ารอไม่ได้รอแบบสีทนได้ผมพูดเสมอนะครับคำว่ารอหมายถึงว่ารอดูจังหวะ ถ้ามีจังหวะค่อยเดินหน้าต่อถ้าจังหวะไม่ได้เพราะมันมีแต่ความผิดหวังอะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณ พูดกับเขาแล้วเขาก็จะตอบโต้เราด้วยวิธี ไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลใช้อารมณ์อะคุณยังจะตอบโต้กับเขาเหรอนะครับถูกไหมเราก็ต้องแบบห่างออกมาก่อนเพราะไพ่บอกแล้วว่าเขาต้องการอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งในการที่เขาจะได้ทบทวนได้คิดได้ตัดสินใจดังนั้นถ้าคุณไปคาดหวังเอาตอนเนี้ยมันก็ย่อมผิดหวังแหละถูกไหมไพ่เขาร้อยเรียงมาถูกต้องละแต่คุณน่ะฟังถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ว่านะครับแต่แค่ว่าให้พิเคราะห์พิจารณาฟังดีๆนะครับบางคนเนี่ยนะครับเคยแบบดูดวงกับผมเนี่ยบอกว่าหนูชอบอาจารย์มากเลยหนูดูอาจารย์เป็นห้ารอบสิบรอบเออขอบคุณนะครับนะครับก็ถ้าดูแล้วทำความเข้าใจก็ถือว่าดีไปนะครับผลที่ได้คือตัวคุณที่ได้รับเนาะแต่ถ้าเกิดดูแล้วเพื่อแค่ว่าแบบ healing อะอย่างน้อยก็ได้ความ healing ได้หรืออะไรได้เออโอเคก็เข้าใจนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจและเรียนรู้พัฒนาจากสิ่งที่ผมถ่ายทอดไปเอาไปเอาไปปรับประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับไม่มากก็น้อยมันก็ย่อมจะย่อมมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเนาะเออประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสของการเริ่มต้นยังมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีโอกาสเดินหน้าต่อเพียงแต่ลด speed กับความรู้สึกลงแล้วก็ลดภาวะอีโก้นะครับหรือการเอาชนะลง ผมไม่รู้นะว่าเป็นทางเขาหรือทางคุณ แต่อาจจะเป็นทางเขาก็ได้มั้ง เพราะว่าไพ่มันขึ้นทางเขาเนี่ยว่าเขาอาจจะมีอีโก้แหละ แต่มันก็ทำให้คุณผิดหวังนะ เพราะอะไร เพราะเขาอีโก้ไง แต่ถ้าคุณไม่ยอมถอยอ่ะนะ เขาก็จะอีโก้ใส่เกียร์เต็มมากับคุณเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณยอมถอย ถอยไม่ได้เท่ากับแพ้ แต่แค่ตั้งรับนะครับ หรือรอดูจังหวะโอกาสเท่านั้นเอง รอให้เขาดาวอารมณ์ความรู้สึกเงียบลง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับเนาะ ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดู เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ต้องแบบ เข้าใจในมุมมองของคนทั้งสองคนมันถึงจะไปกันรอดนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับ อาจจะยังไม่ตรงทุกคนก็เอาไว้เป็นไกด์ไลน์กับชาวราศีธาตุน้ำก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ